สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Chatgen Channel นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาที่ YZ สันติฟาร์มนะคะ วันนี้มีข่าวดีให้กับเกษตรกรทุกท่านที่สนใจนะคะ อยากจะนำวัวไปเลี้ยงนะคะ สนใจจะนำวัวไปเลี้ยงวันนี้นะคะ ทาง YZ นะคะ ได้เปิดจำหน่ายแล้วนะคะ เปิดย้ายบ้านให้กับแม่วัวนะคะลูกลูกผสม chalolais เนาะนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะให้หมอแอมนะคะมาเป็นผู้แนะนำนะคะว่ามีวัวทั้งหมดกี่ตัวที่จะเปิดย้ายบ้าน พร้อมด้วยมีพันธุกรรมอะไรแบบไหนยังไงเดี๋ยวให้หมอแอมเป็นคนพูดคุยให้กับท่านผู้ชมได้คุยกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะหมอแอมค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้วันนี้ที่ YZ เปิดจำหน่ายเนาะเปิดย้ายบ้านสำหรับแม่วัวแม่วัวอะไร
ค่ะ อ่า ตรงนี้จะเป็น chalolais นะคะอ่า
ค่ะ
เลือด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ค่ะ
อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นที่เราจะเปิดจำหน่ายเนี่ย จะเป็นแม่ชาโลเล่อุ้มท้องอะนะคะ
อืมกี่ทั้งหมดกี่ตัวคะหมอแอมคะ
ใช่ ประมาณเกือบสิบตัวค่ะ ตอนนี้เป็นชุดแรกค่ะชุดแรกใช่
ชุดแรก หมายถึงที่ท้องเหรอคะ
ที่ท้องนะคะ ตั้งท้อง
ค่ะ อ๋อ
ตรงนี้ก็จะมีผสม อ่า ผสม chalolais ไว้ พ่อชาโลเล่
อ่า
อ่า แล้วก็ผสม มันจะมีบางตัวที่เป็น brahman นะ
ค่ะ
ใช่ แล้วก็บางตัวที่ผสม brahman เพราะว่า อ่า โครงสร้างค่อนข้างเล็ก เราอยากให้ลูกออกมาเป็นโครงสร้างที่ใหญ่ขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ส่วน ส่วนบางตัวที่เป็นแม่ชาโลเล่ แล้วก็ผสมชาโลเล่เข้าไปอีก
ใช่ ค่ะ
คืออันนั้นก็คือว่าเขาโอเคในสายพันธุ์ชาโลเล่แล้ว
ค่ะ
ก็พัฒนาต่อในสายพันธุ์นั้นเลย
ค่ะอ๋อ
เรื่องโครงสร้างก็ไม่ต้อง ไม่ต้องกังวลนะคะใช่
อื มมี
เนี่ยค่ะก็จะมี
มีมีทั้งตัวที่เป็นผสม brahman แล้วก็ชาโลเล่เป็นชาโลเล่เลือดเอ่อที่เป็นพ่อพันธุ์นี้เป็นพ่อพันธุ์ตัวไหนคะหมอแอมคะ
ใช่ค่ะ อ่า มันก็จะมีอยู่หลายตัวนะคะ รู้สึกว่าจะมีแยกเพศด้วย
ค่ะ อืมเป็นวัวนอกทั้งหมดเป็นพ่อนอกทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะเป็นพ่อนอกทั้งหมดเลย
ค่ะแล้วแล้ว brahman แดงที่ที่พูดถึงจะเป็นน้ำเชื้อ
อ่าเป็น
ของ
เป็น brahman อ่า ผสมพวก เอส เค ไว้อะค่ะ
อื
ใช่
ม
เอส เค ตุมตาม
ค่ะแต่เราก็มีเราจะรู้เลยว่าตัวไหนผสมอะไรบ้างอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ แล้วก็มีการตรวจท้องอัลตราซาวด์เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วผ่านแล้วตอนนี้ทุกทุกตัวที่ที่ผ่านไปมีกี่ตัวคะหมอแอมที่ที่ที่ท้องแล้วอะ
ใช่ค่ะ ที่ท้องแล้วตอนนี้ก็มีประมาณสิบตัวค่ะ
สิบตัว
ใช่
ที่เหลือก็ยังจำหน่ายอยู่แต่ว่ายังไม่ท้อง
อันนี้ก็คือเปิดเป็นชุดๆไปอะค่ะ ชุดนี้ก็คือชุดแรกที่ตั้งท้อง
อ๋อจุดแรกที่ตั้ง
ที่เราเปิดจำหน่าย แล้วก็
ค่ะกี่กี่กี่เดือนคะท้องประมาณกี่เดือนคะหมอแอมคะ
อ่าท้องก็สองเดือนขึ้นค่ะ สองเดือนขึ้น
สองเดือนขึ้น
ค่ะ บางตัวก็ห้าเดือนแล้วก็มีค่ะ
โอ้
ก็ เป็นชุดแรกสิบตัวที่เปิดจำหน่าย ส่วนชุดต่อไปก็เดี๋ยวเราก็ทำท้องแล้วก็เปิดจำหน่ายอีกรอบหนึ่งนะคะ
ค่ะตอนนี้เปิดแค่สิบ
ใช่
สิบพอ
ใช่ค่ะ
ก็คือสิบแล้วแล้วถ้าเกิดมีเอ่อมีคนสนใจอยากได้ตัวตัวที่ยังไม่ท้องอย่างนี้ล่ะคะหมอแอมได้ไหม
อ่าถ้าอย่างนี้ยังไม่ท้องก็ก็ได้นะคะ แต่ว่า
ค่ะ
ก็แล้วแต่ลูกค้าเลยใช่
ค่ะ
แต่ว่าถ้าตัวท้องก็จะถือว่าเป็นการ อ่าเขาเรียกว่าอะไร ชัวร์ทั้งคนซื้อแล้วก็คนขายอะค่ะ ว่าตัวนี้จะไม่มีปัญหา
ค่ะ อ่าไม่มีปัญหามียังไงก็มีลูกติดไปพร้อมก็คือซื้อหนึ่งตัวเท่ากับได้สองตัวถูกไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ต้องแถมลูกไปด้วย
ค่ะ แถมลูกไปด้วยนะคะเดี๋ยวเราพาไปชมนะคะ
ใช่ค่ะ อ่ะเดี๋ยวพาไปดู
อ่านี่นะคะ มีแต่สวยๆแล้วเนาะหมอแอมเนาะ
ค่ะ
นี่นะคะถ้าถ้าเป็นตัวอย่างนี้นะคะราคาที่เริ่มต้นที่ที่ขายนี่อยู่อยู่อยู่เท่าไหร่คะ
ก็อยู่ที่เจ็ดหมื่นถึงแปดหมื่นบาทนะคะ
เจ็ดหมื่นถึงแปดหมื่นบาทก็คือ
ใช่ ค่ะ ก็เป็นเป็น chalolais ที่มันค่อนข้าง chalolais ที่ผสม chalolais ก็คือแบบอย่างเงี้ยค่ะ โครงสร้างมันก็ค่อนข้างใหญ่
อืมอันนี้โครงสร้างใหญ่มาก
เรื่องตัวนี้
อ่าอย่างตัวนี้ อันนี้ก็เลือดเจ็ดสิบห้าเหรอคะหมอแอม
ใช่ค่ะ พวกนี้เลือดเจ็ดสิบห้าหมดเลย
อ่าแต่ตัวนี้อย่างตัวนี้เราอย่างเช่นตัวนี้เบอร์สามห้าเนี่ย
ค่ะ
เราผสมเป็น chalolais
อ่าเบอร์สามห้าอันนี้ไม่แน่ใจต้องไปดูในประวัติอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
อืมถ้าเป็น
มันมีหลายตัว
ถ้าเป็นโครงสร้างเล็กที่หมอแอมบอกว่าก็จะผสมในส่วนของของเป็น brahman
เป็นเป็น brahman เทาใช่เพื่อเพื่อขยายโครงสร้างของเขาก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือพวกเนี้ย ก่อนก่อนคือถ้าเป็นตัวเล็กใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าเราไปใส่ chalolais อีกรอบหนึ่งอ่ะมันจะ
เล็กลงไปอีก
เล็กเล็กไปเลยใช่มันจะมีรูปผลงานรูปที่ให้ดูอยู่อะค่ะเดี๋ยวเราไปดูตรงตัวที่คลอดแล้วก็มี
ค่ะ อ่านะคะนี่นะคะ นี่ก็เป็นตัวที่เอ่อในนี้ตอนนี้มีประมาณสามสิบกว่าตัวใช่ไหมหมอแอม
ใช่ค่ะ
ที่สามสิบกว่าตัวแต่ว่าที่จะเปิดจำหน่ายในชุดนี้ก็คือสิบตัว
ใช่ค่ะสิบตัว
ค่ะสิบตัวที่ท้องแล้วนะคะที่ท้องแล้วถ้าใครสนใจก็แวะมาดูได้เลยนะคะที่
ใช่
YZ สันติฟาร์มนะคะอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะคะเรา จะให้หมอแอมเป็นเป็นติดต่อหาหมอแอมได้เลย
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นพวกที่คลอดแล้วค่ะ
อ่าที่คลอดแล้วนี่ก็คือจาก แม่วัวชาโลเล่เจ็ดสิบห้าได้เจ็ดสิบห้า
ใช่ กับอันนี้ผสมกับพ่อ brahman
อ่าผสมกับพ่อ brahman นะคะผู้ชมคะจะเป็นออกมาแบบนี้นะคะ เป็น brahman เทาเหรอคะ
ใช่ค่ะตัวนี้เป็น brahman
อ่ามันเทานี่นะคะจะเป็นอุ้ยสวยจังเลยอ่ะ นี่นะคะเพื่อจะที่หมอแอมบอกว่าเราจะมาเอ่อ
ปรับโครงสร้าง
ปรับโครงสร้างให้กับเขาใช่ไหมคะอืมนี่นะกี่วันแล้วคะหมอแอมตัวนี้
อันนี้เพิ่งคลอดเมื่อวานนี้ค่ะตัวใหญ่มาก
โอ้ยท่านผู้ชมขาดูนะคะ โอ้ยตัวใหญ่มาก
เออลุกแล้วลุก
อ่ารูปหน่อยนี่เพิ่งคลอดเมื่อวานเหรอคะตัวนี้
ใช่ค่ะคลอดพร้อมกันไล่กัน
ท่านผู้ชมคะหนึ่งวันนะคะสำหรับวัวตัวนี้อันนี้ลูกผสม brahman เหรอคะ
อ่าเดี๋ยวขอดู ใช่ค่ะนี่ก็เป็น brahman กับแม่ชาโลเล่ค่ะ
โอ้ยท่านผู้ชมคะเนี่ยค่ะถ้าถ้าซื้อไปในตัวสิบตัวเนี่ยลูกออกมาก็คงจะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็จะแบบโอ้โหโครงสร้างมาเลย
โครงสร้างมาแล้วเนี่ยค่ะแค่แข้งขาแต่หน้าก็ยังไปติดของชาโลเล่
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่นะคะ
เพราะว่าตัวนี้เป็นมันเป็น chalolais อ่ะ เจ็ดสิบห้า
มันจะเป็น
ใส่กับพ่อร้อย brahman ร้อย
เป็นกำแพงแสนไหมคะ ไม่เป็น
ไม่ค่ะ
จะเป็น
เนี่ยนี่แม่เขา
มีแม่เขานะคะท่านผู้ชมคะนี่คือแม่ของเขานะคะ เป็นเลือดเจ็ดสิบห้าถ้าผสมลูกถ้าผสม brahman ออกมาที่ตอนนี้ที่ผสมไว้ผลงานออกมาจะเป็นแบบนี้นะคะ
brahman ร้อย
อันนี้หนึ่งวันนะคะท่านผู้ชมคะอันนี้แบ่งขายไหมคะตัวนี้
อันนี้อันนี้ยังไม่ได้ขายค่ะตอนนี้ตอนนี้เปิดเป็นท้องก่อนแต่ถ้าใครสนใจก็ลองทักมาถามได้
อันนี้คือ อ๋อ อ่าแบบแม่ลูกแบบนี้ขายไหมคะถ้าเกิดมีคนสนใจ
อ๋อก็ถ้าต้องต้องดูเป็นตัวตัวไปอ่ะใช่
อืมนี่นะคะท่านผู้ชมนี่นี่คือฝั่งนี้ใช่ไหมหมอแอมที่ว่าสิบตัว
ใช่ที่ฝั่งนี้จะเป็นชุดที่คัดขาย
อ๋อนี่คัดขายจะอยู่ฝั่งนู้นทั้งหมดเลยนะคะท่านผู้ชมแต่ฝั่งนี้นะคะ
ใช่
อันนี้ยังไม่ท้องนะคะ จะเปิดจำหน่ายในชุดต่อไปนะคะท่านผู้ชมคะเนี่ยค่ะแต่ว่าเราวันนี้เรามาโฟกัสตรงนี้กัน ตรงที่สิบตัวนี้นะคะ
ค่ะ
สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะท่านผู้ชมคะดูนะคะ
ค่ะ
จากตัวนี้ตัวแรกเนี่ยค่ะอันนี้คลอดกี่วันแล้วหมอแอมดูนมสิคะท่านผู้ชม
วันเดียวค่ะทอดไล่กันตัวนี้ทอดก่อนแล้วก็ตัวนี้ทอดตามเลยตอนเย็น
อ๋อสอง โอ้ยดูวัวหนึ่งหนึ่งวันนะคะท่านผู้ชมดูวัวหนึ่งวันยังเดินยังไม่ได้ตุ้มเตี้ยมอยู่เลย
เออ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 
อ่ะลุกเลยโครงสร้างใหญ่มากนะคะนี่นะคะที่เป็นเหตุผลที่หมอแอมบอกนะคะว่าทำไมเราถึงเลือกบราพ่อ brahman ขึ้นมาผสมให้เขาเพื่อปรับโครงสร้างของเขานี่ขนาดแม่เขาใหญ่มากนะคะยังต้องปรับอีก <laughs> แต่หน้าเขาโอ้โหหน้าเขาหางเขาเป็น chalolais เลยนะคะอ่าช่วยยกช่วยยกช่วยยกอึ๊บอึ๊บเห็นไหมคะโอ้โหโอ้โหลุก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 โอ้โห
ป้า
งานนะคะช่วยพยุงนะคะช่วยพยุงเขานะคะอันนี้เจาะหูเรียบร้อย
ใช่ค่ะก็คลอดแล้วก็ทำประวัติเลย
วัน อ๋อเจาะหูวันวันเกิดเลยเหรอคะหมอแอม
ใช่ค่ะวันวันที่มาฉีดยาให้แม่เขาอะค่ะ
โอ้โห อืมแล้วก็จะเจาะให้เขาเรียบร้อยนะคะหนึ่งวัน
อันนี้เป็นได้ตัวเมียทั้งคู่
ให้ตัวเมียทั้งคู่เลยนะคะอันนี้เราเราใส่แยกเพศไหมคะหรือหรือหรือว่าเขาเขาได้ตัวเมียเอง
อันนี้ใส่แยกเพศค่ะ
ใส่แยกเพศให้เรียบร้อย
ใช่
แล้วแล้วที่เปิดจำหน่ายล่ะคะหมอแอมมีมี
เปิดจำหน่ายมันจะมีเล่แยกเพศอยู่ตัวเดียวอะค่ะในชุดนี้นะคะ
อ๋อ ในชุดนี้
ใช่แต่ชุดอื่นๆก็ต้องรอติดตาม
อ่านะคะนี่นะคะท่านผู้ชมนี่ราคาก็อยู่ที่เท่าไหร่นะหมอแอม confirm อีกรอบนึง
อยู่ที่อ่าเจ็ดหมื่นถึงแปดหมื่นค่ะ
ค่ะท้องรับประกันท้องทุกตัว
รับประกันท้องก็เดี๋ยวมีอัลตราซาวด์ก่อนส่งอีก
ค่ะราคาต่อรองได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้
<laughs> ได้อยู่แล้ว
<laughs> ได้อยู่แล้วนะคะ
กันเองค่ะ
ค่ะนะคะเข้ามาชมได้นะคะบางคนว่าเออดูทางช่องชัดเจนแล้วอาจจะไม่ได้เห็นตัวตนที่ที่แท้จริงของเขาเนาะอยากเข้ามาเยี่ยมชมยังไงก็โทรมาเออ
ใช่ค่ะ แนะนำเข้ามาดูก่อนนะคะ
เนาะเข้ามาดูก่อนด้วยตัวเองดีกว่านะหมอแอมเนาะ
ค่ะ
จะได้กล้าตัดสินใจแล้วก็ตัดสินใจได้ดีขึ้นว่าเออมันได้กับการตัดสินใจว่าเราเห็นตัวจริงของเขาเนี่ย
ใช่ ใช่
มันจะทำให้เราแบบกล้าซื้อ
จะเผื่อเจอตัวไหนถูกใจ
ใช่แล้วเจอในรูปตัวนี้สวยไหมตัวนี้สวย
ต้องจ้องตาก่อน เผื่อจ้องตาแล้วแบบ
อ่า
โดนใจ
วันนี้มีประวัติทุกตัวนะคะ ทุกตัวเลยนะคะ น้ำหนักนี่ประมาณกี่ร้อยกิโลหมอแอม แต่ละตัวดูตัวบึกมากเลยอ่ะ
ประมาณสี่ได้ค่ะสี่ร้อยเพราะพวกนี้เขาจะเนื้อเยอะแต่ว่าจะไม่ได้ตัวสูง
สี่ร้อยกว่าเลยเนาะ เนื้อเยอะ ค่ะ นี่นะคะ ทั้งหมดตอนนี้เปิดจำหน่ายนะคะ เปิดได้บ้านอยู่ที่สิบ
ก็คือข้อข้อนี้ตัวที่ท้องก็คือจำหน่ายหมดเลย
อืม ตอนนี้
ค่ะจะจะมีอยู่ประมาณห้าตัวที่ไม่ได้ท้องคอกเนี้ยค่ะ
เยอะ เยอะกว่าสิบ อ๋อ
ก็จะเป็นพวก brahman
อ๋อ brahman
ที่ไม่ได้ขาย
อันนี้ขายไหม
brahman ไม่ได้ขายค่ะ
อ๋อ ไม่ได้ขาย
จะเป็นเล่
อันนี้มาอยู่ปนกับเขา
เล่เจ็ดสิบห้าค่ะ
อ่า เลขเจ็ดสิบห้านะคะ ท่านผู้ชมคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ที่จะตอนนี้กระแสเล่กำลังมาเนาะ
นี่ก็ท้อง
ก็ที่นี่เปิดจำหน่ายแล้วนะคะ หมอพีเปิดจำหน่ายนะคะ โดยมาสารงานมาที่หมอแอมได้เลยนะคะหมอแอมเป็นฝ่ายขาย
ใช่
<laughs> ของที่นี่นะคะเดี๋ยวให้เบอร์โทรหมอแอมไว้ใต้คลิปเนาะ
ไปขาย
ใครสนใจก็โทรสอบถามหมอแอมได้เลยนะคะ อยากจะมาเยี่ยมชมที่ฟาร์ม อยากมาเห็นตัวจริงเนาะหมอแอมเนาะ
ค่ะ
ก็โทรมาประสานก่อน แล้วก็เพราะว่าไม่รู้ที่ยังไง
ได้
ไม่ ไม่รู้ที่มา ไม่รู้ ไม่รู้พิกัดเนาะเดี๋ยวยังไงก็โทรมาถามหมอแอมได้
ค่ะก็โทรมาถามก่อนว่าเหลือกี่ตัวเหลือตัวไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าคนคนก็ค่อนข้างจะถามมาเยอะค่ะใช่ส่งรูปอะไรให้ดูก่อนได้
ค่ะ ได้นะคะ
ค่ะ
นี่นะคะ สนใจนะคะ มาดูได้เลยนะคะ ดูค่ะ ตัวใหญ่มากนะคะ ทุก ทุกท่านคะ ตัวใหญ่มาก ใครตอนนี้กระแสวัว วัวแบบไอชาโลเล่กำลังมาเนาะหมอแอมเนาะเปิดไปเลยค่ะวันนี้
ค่ะ
พร้อมท้องนะคะ มีการตรวจเช็คท้องก่อนส่งมอบอยู่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะโดยใช้เครื่องอัลตราซาวด์
ค่ะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง <laughs> ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ
นะคะ ค่ะ หมอแอมบอกเบอร์โทรไว้ก่อนได้ไหม เดี๋ยวใต้คลิปเราให้อีกทีหนึ่ง
อ๋อได้ค่ะก็
อ่ะเบอร์โทรหมอแอม
ถ้าใครสนใจนะคะอ่าโทรมาที่เบอร์หมอแอมนะคะศูนย์แปดสามสี่สี่ศูนย์เก้าสามเก้าเจ็ดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทันไหมคะเดี๋ยวใต้คลิปเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวใต้คลิปเราลงให้อีกครั้งหนึ่งเนาะนะคะ
ค่ะ
ใครจะสนใจนะคะ อยากได้ก็มาแบ่งเอาไปจากที่นี่นะคะ เปิดจำหน่ายแล้วนะคะ ล็อตแรกนะคะ สิบตัว แล้วล็อตต่อไปก็จะมีตามมานะคะ ค่ะ มาเลือกได้เลยนะคะ มาเลือกได้เลยนะคะ ดูตัวนะคะ ใหญ่ เป็นเลือดเจ็ดสิบห้าทั้งหมดเลยนะคะ ท่านผู้ชม แล้วที่สำคัญท้องไปด้วย แล้วอยากได้ตัวท้องแบบ brahman หรืออยากได้ท้องแบบชาโลเล่
ใช่
มาเลือกเอาเลยนะคะ ชี้ได้เลยจะได้ตัวไหน หมอแอมพร้อมจะบอกและพร้อมจำหน่าย
ค่ะพร้อมจำหน่าย
พร้อมส่งเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณหมอแอมนะคะที่ให้โอกาสช่อง
ใช่ ค่ะ
Chatgen Channel นะคะ มา มา
มา
รีวิว
ใช่มารีวิว
<laughs> ขาย ขาย วันนี้ วันนี้เราเปิดขายนะคะ ทั้ง
ค่ะ
ทั้งเซตเลยนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
วันนี้ในในคลิปก็จะไม่ได้มีแค่ขายของวันนี้ก็จะมีให้ความรู้เรื่องกับเรื่องการอ่าใช้ยาเบื้องต้นเวลาเราทำการสูนเขาวัวด้วยนะคะ
อ่า อ่า ค่ะ ค่ะ คลิปต่อไปเนาะ
ค่ะ
คลิปต่อไปเราจะมีนะคะ เมื่อกี้หมอ เอ่อ คลิปต่อไปจะเป็นคลิปของหมออันนะคะ การสูนเขาดีอย่างไรนะคะ เดี๋ยวก็ศูนย์เขาไม่ต้องสูนเขานะคะ หมอ หมออันจะมาให้ความรู้นะคะ แล้วก็อีกอีกของยานะคะ
เรื่องของยา
ซึ่งหลายๆคนถามมานะคะ อยากให้คุณแบบทำ เอ่อ เรื่องเกี่ยวกับยานะคะ วันนี้เราจะมาตอบโจทย์ให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันแล้วเนาะ เดี๋ยวสักครู่หมอเม่นนะคะ กับหมอแอมจะเป็นคนมาตอบโจทย์เรื่องนี้กันนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณหมอแอมนะคะใครสนใจวัวก็อ่ะหมอแอมฝากอีกรอบนึง
ค่ะ
ใครสนใจ
ก็ขอฝากนะคะอ่าใครสนใจ chalolais จากฟาร์ม YZ สันติฟาร์มของเรานะคะ เป็น
ค่ะ
แม่ chalolais ท้องนะคะ แม่ชาโลเล่
ค่ะ
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อ่าตั้งท้องทุกตัวที่จำหน่ายนะคะ
ค่ะ
ราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่น ถึง แปดหมื่น บาท ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาที่หมอแอม
ค่ะ ค่ะ
เบอร์จะลงไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็โทรมาสอบถามแล้วก็ขอดูลูกก่อนก็ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ